สวัสดีค่ะน้องกวาง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่เปิดซีรีก่อน Say hi Say hi อายิโนโมโตะ Say <laughs> hi อายิโนโมโตะ
คนสอสือไม้โทออ่างองู
โอ้คนสองแชงโอ้วันนี้ได้แจ้งเตือนสินะดีใจจริงๆที่พวกเราได้แจ้งเตือน นะครับผมมาแล้วลืมกดไลค์กันด้วย สบายสบาย ชิวชิวสิวสิวขออนุญาตเซตสติแป๊บหนึ่งนะ ดูหน้าปกเลิกลักเลิกลักพี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม <coughs> กดแชร์ด้วย <laughs> อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะครับอันนี้ เออกดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญจากใจ ใจจริงไม่จริงโจ้ เข้าใจบอ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชูยี่บอกมางับ
อ๋อมาครับสวัสดีครับน้องกวาง เออใช่ไหมใช่สิอันนี้เออสวัสดีครับ ดีเลยเปล่า ไม่รู้ Say hi Say hi <coughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออเดี๋ยวพี่ขอแชร์ไลฟ์ไปใน Discord ก่อน <laughs> เออแกทำไมไม่แชร์ไลฟ์สักทีวะ เอ้ยช่วยฉันแชร์หน่อยสิแชร์ไลฟ์ไปใน Discord Exclusive ทั้งหน่อย เออ อ่าแป๊บหนึ่งฮะพี่ขออนุญาตแชร์ไปใน Discord ก่อน อืม เรียบร้อยนะครับ กระตุกไหม หรือ something ไหมอันนี้ ถูกเนาะ หรือหมุนอยู่ ไม่รู้แฮะนะครับ อ่ะ ทำไมแชทมันดูตัวเล็กกระปิดปิดจังเลยเสียหายทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอาแชทกระปิดลิดขึ้นมาก่อนเออ ทำไมชื่อมันเป็นตรงนั้นปะเนี่ยเสียหายทุกคน อย่างอันนี้ เอ๊ะแปลกๆ ได้ไหม stream มันกระตุกไหม ตุกไหมฮะ น่ากระตุกหรอก หรือกระตุกวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้นะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย บ้าจริง โอเคเสียหายทุกคนนะครับสวัสดีรอบหนึ่งนะยินดีต้อนรับวันนี้มาค่ำๆหน่อยนะครับ เออกระตุกสะดุด มันก็เป็นอะไรวะเนี่ยไม่น่าเป็นอะไรนะสะดุดกระตุกเฉยเลยว่ะพี่งง
รอผู้หญิงมาคุยแปะปะตอนนี้กำละ
วัตตาชิด นี่แกก็รอผู้หญิงมาคุยอย่างนั้นอ่ะฮะ นี่แอบนอกใจอย่างนั้นอ่ะฮะ เออ แกนี่มัน ทำตัวทรยศสารยำเอ้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับอืม <coughs> ก็คือเวลาสาวมาก็ พี่เป็นตัวขั้นเวลาสินะ สาวมาก็ทิ้งพี่ไปตามสเต็ป เอออาจารย์แดงด่าเลยอย่างนี้
ไอชาติหมาไอสัตว์ที่โพงตายหาชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดไอ้เหี้ย
อืม อาจารย์แดงต้องด่าแล้ว เป็นตะไลนะครับใช่ทุกคนนะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ stream กระตุกสะดุดก็งงเหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรอันนี้งง
กับ
อืม เฮ้ยมาครับได้ยังไงล่ะน้องน้องแชงเห็นหัวอกหัวใจพี่ไหมเนี่ยพี่อุตส่าห์ไปไถ่ผมมาใหม่เลยเพื่อนเรา หวังว่าเราจะต่อซับ แต่เราก็ไม่ซับพี่ พี่ก็งงเหมือนกัน นะฮะเสียหายทุกคนนะสวัสดีน้องกวางสวัสดีทุกคนด้วยที่ แวะมานะครับนะฮะเสียหายทุกคนเลยอย่าลืมกดไลค์อ่ากดอ่า กดแชร์นะครับโดนหนุ่งโดนเนี่ยได้นะจิ้มลิงก์ได้แล้วนี่เออ อันนี้เพื่อการดูดเงินเราได้ง่ายขึ้นนะครับพี่ไปตั้งค่าเป็นแนวนอนมาแล้วสามารถจิ้มลิงก์ได้หรือเปล่า จิ้มได้ไหมอันนี้ไหนลองจิ้มดูสิ เออมันมันจิ้มได้ไหมอันนี้ เออลองจิ้มดูนะฮะ เออถ้าจิ้มได้ก็ ก็ได้นะครับแต่ถ้าจิ้มไม่ได้ก็ไม่ได้นะฮะอันนี้ลองลองดู อืม เรื่องเข้าใจผิดโอ
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอย่าเอ
้ โอ้อย่าเพิ่งคิดไปโอ้ stream มัน delay เยอะนะเนี่ยอันนี้ เออเข้าใจผิดเข้าใจผิดนะครับ เสียหายเสียหายนะเสียหายทุกคนนะครับ สวัสดีด้วยสวัสดีน้องๆสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับเสียหาย ทักทายกันได้นะอันนี้ตามระเบียบนะครับ อืมสวัสดีทีวีแมนโอ้โหต้มแมวต้มแมวแซ่บๆแซ่บๆอืมนี่กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอันนี้ นะฮะ กดเลยกดนะบัตรนาว ถ้าไม่กดเดี๋ยวมาตีมืออันนี้
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้า
เหรอไปโรงเรียนวันสุดท้ายเออ หน้าคนอะวันนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้ายจะไปต่อยหน้าคนชื่อไก่ <laughs> ไปต่อยเขาทำไมวะ เราจะไปต่อยคนชื่อไก่ทำไม ไก่เขาทำอะไรผิดครับ
ดีครับ ทีวี
เออไก่ทำอะไรผิดอันนี้ไก่งงอะอันนี้ไก่งงไก่แบบเอ้ากูอยู่ดีกูจะไปโดนต่อยไว้พวกนี้ เออนี่ครับ ได้ ได้ทุกคนนะฮะอันนี้จิ้มลิงก์ได้แล้วเปล่าลองจิ้มดูดิทีวีแมน เออทำลายนอนอย่างนี้เราจิ้มได้เปล่าลองลองจิ้มที่พี่ปักหมุดไปดิจิ้มได้ไหมถ้าจิ้มได้บอกพี่ด้วย เออลองลองดูมันค่อยจะไม่ลำบากเราเวลาไปดูเน็ตเราจะได้จิ้มใน live stream ได้เลยอันนี้ เดี๋ยวลองพี่ลองมือถือพี่นี่มันจิ้มได้เปล่าวะ ดูเสียดูเสียมันจิ้มได้เปล่าดูเสียดูเสีย เดี๋ยวดูดิจิ้มได้เปล่า
เขากวนบาทาผม
โอ้ควรตีเราเหรอ เราควรคืนสิครับอุ้ยจิ้มได้นี่เจ็ดเค จิ้มได้แล้วโอ้โห อย่าลืมเลยนะครับอันนี้ อย่าลืมสนับสนุนพี่ฟูเลยนะครับอันนี้ลิงก์โดนงโดเนทจิ้มได้นะฮะหรือว่าใครจะ สนับสนุน ค่าแผ่นเก็บเสียงก็ส่ง Super Chat Super Sticker ได้อันนี้ตามสะดวก อืม แต่เราก็อย่าไปต่อยหน้าเขาเลยนะ อันนี้น้องชายน้องแชงนะครับอย่าอย่าไป <laughs> ทำร้ายเขาทำไมเขาทำอะไรผิด ก็จะงงๆนะอันนี้ มันจะกระตุกมันหมุนไหมเนี่ยทำไมดูใน iPad ที่มันกระตุกมันหมุนวะ พวกมึง ทำไมดูที่เปิดอ่านคอมเมนต์ใน iPad มัน ทำไมมันกระตุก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 หมุนหมุนกระตุกหมุนหมุนกระตุกหมุนหมุนนะ เออแปลกๆเนาะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เสียงชัดเนาะ อืม คงไม่ได้เซ็ตนู่นเซ็ตนี่ใหม่หรอกมั้ง อืม เดี๋ยวพี่เช็คดูก่อนว่าหมุนป่ะ
กดได้แต่ตังไม่มี
ใช่เหรอ <laughs> กดได้แต่ตังค์ไม่มี อันนี้ของจริงนะ เอ้ยมันทำไมกระตุกกระตุกมันก็สะดุดปะ ใช่ไหม ที่มองแล้วมันจะสะดุดกระตุกกระตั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 กกระตุกกระตุกกระตักกระตักอะ ใช่ปะ เออ ใช่ไหม เออ
ใช่แล้ว
เออทำไมมันกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตุกกระตุกกระตักกระตักไม่เข้าใจเลย ฉันไม่เข้าใจ เอ้ยทำไมมันกระตุกกระตักกระตุกกระตัก แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวพี่พยายามทำให้ ให้มันไม่หายให้มันหายกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกไม่รู้เป็นไรอ่ะนะ อืม อ่ะ อันนี้หายยัง อันนี้หายกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุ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 กกระตักนะ เออลองดิดูสิหายยังอันนี้ ไม่หายฮะ มันต้องปล่อยให้มันเอาไม่หายจริงอันนี้ เออ
เน็ตพี่หรือเน็ตผม
ไม่รู้สิเน็ตพี่มันก็เขียวนะมันไม่แดงนะมันกระตุกนะ stream มันกระตุก แปลกจัง แป๊บนึงฮะเออ stream มันกระตุกแปลกๆ เอ๊ะทำไมมันกระตุก เอ๊ะแปลกๆฮะอันนี้ <laughs> เอ้ยอันนี้แปลกๆนะอันนี้ เอ้ยฉันกำลังจะโดนแบนหรือเปล่าวะ <laughs> เออฉันกำลังจะโดนแบนหรือเปล่าอันนี้ไม่กระตุกกระตักกระตุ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 กอ่ะเฮ้ย ทำไมเป็นงั้นน่ะ อืม อ่ะอันนี้ดีขึ้นยัง พี่พยายามปรับให้เราอยู่ โอเคดียังโอ้ก็ถูกอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยมันเป็นไรวะเฮ้ยเป็นไรวะพวกมึง มันเป็นอีหยังวะนี่ มันเป็นอะไรนี่ ทำไมบางกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตุกมันกระตุกกระตุกกระตุก เออ
สงสัยต้องนั่งสอต่อรีมคุยแล้วมะ
ว่า stream คุยมันยังกระตุกเลยเนี่ย แปลกละ stream คุยยังกระตุกเลยครับเออ อันนี้ดังนั่งคุยเนี่ยก็กระตุกเลยนะ เออจะให้นั่งคุยอะไรอีกอะนั่งคุยมันยังกระตุกเลยนี่ พี่ทำอะไรผิดวะ พี่พี่ทำอะไรผิดวะเนี่ย อืม อ่ะอันนี้หายยัง เดี๋ยวมานั่งปรับไอ้นี่ก่อนนะครับ เป็นเพราะอะไรวะพวกเรา มีใครรู้สาเหตุบ้างไม่มี อืม ไม่มีใครรู้สาเหตุเลยนี้ <laughs> เป็นเพราะอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะอันนี้หายยัง หายยังอันนี้เอายังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไฮเวย์
หายเบลอะไรนี่เป็นอยู่นี่มันกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตักกระตักอยู่ใช่ไหม หรือว่ามันต้องรอให้มันแบบ ให้มันดีเลย์นิดหนึ่งครับ เออถ้าให้มันดีเลย์นิดหนึ่งอ่ะมันจะมันจะไม่กระตุกแต่ถ้าเรากดไปที่คำว่าสดมันจะกระตุกทันทีเลยเอ้ยมันกระตุกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยงง แป๊บหนึ่งนะ <laughs> มันกระตุกอีกแล้ว อะไรวะ
สำหรับผมนะ
อ๋อสำหรับเราไม่กระตุกเหรอ อะไรวะพี่น้องเอ้ยปัญหามึงดิเยอะนะอันนี้อืม ไม่ไหวละ เร็วแบบคุณภาพ เอ่อ ได้ยังอันนี้ อ่ะเอาเร็วคุณภาพต่ำอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ปรับให้
เน็ตมันเลือกคน
เดี๋ยว <laughs> เอ้ยเนี่ยมันเลือกคนอย่างนั้นเหรอวะ บ้าเอ้ยจะบ้าละ อืม อันนี้ได้ยัง อ่าดูดิดูดิมันจะกระตุกอีกป่ะถ้ากระตุกบอกพี่ กระตุกชัวร์ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยสะดุดชัวร์อันนี้ ชัวร์ป้าบ สะดุดชัวร์
เค
เคนี่คืออะไร สะดุด ชัวร์ ชัวร์ไหมดุดไหมเนี่ย ฮัลโหล สะดุดเหมือนเดิมวะเฮ้ยมันเป็นอะไรวะพวกมึง มันเป็นอะไรวะ
ชัวร์
ชัวร์เลยอะ ชัวร์เลย <laughs> เป็นอะไรวะพวกมึงเอ้ยอ๋อไม่ไม่ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันนี้มันจะสะดุดป่ะวะ อันนี้หายอะ ไม่น่าเกี่ยวมั้งเนี่ยหรือเกี่ยววะไอ้เหี้ยพี่งงไปหมดละ อันนี้หายยัง สะดุดเหมือนเดิมไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวกับกล้องเลย มันก็เป็นอะไรอะ พวกมึง
เสียงอะไร
มันเป็นอะไร โอ้เสียงกล้องเออเดี๋ยวพี่ปิดเสียงกล้องให้อ่าอันนี้
เสียงแอร์ร
อ่าพี่ปิดให้ละ เสียงกล้องเสียงกล้อง <coughs> พี่สับกล้องมาเมื่อกี้นี้ หายยังอันนี้หายยังอันนี้ เฮ้ยกระตุกอีกมันเป็นอะไรวะ เฮ้ย พวกมึงมันเป็นอะไรวะ กูไม่ไหวแล้วนะ
เราไม่เอาแชทขึ้นจอสิ
เราไม่เอาแชทขึ้นจอไปเกี่ยววะอ่ะปิด พี่ว่ามันไม่เกี่ยวหรอก <laughs> เหมือนเดิมอันนี้ สะดุดเหมือนเดิมครับไม่น่าเกี่ยวไม่ไม่ไม่เป็นไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมึงเป็นไรเนี่ย เออมันเป็นไรวะ กูไม่ไหวแล้ว
ลองจากวะ
มือจะ มันสะดุดอะสุรชิน เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณที่ชมครับคุณสุรชัย
สุรชินโว้ยไอ้บ้า สุรชัยบ้านแกดิวะ <laughs> ขอบคุณมากสุรชิน เออจีสุรชินลองจิ้มลิงก์ดิจิ้มลิงก์ดูนี่ได้เปล่า อันนี้หายยังอันนี้หายยัง
อารมณ์ไหนไลฟ์แนวนี้
อารมณ์แบบว่าให้เราดูดตังค์ได้ง่ายๆอันนี้ไม่ต้อง <laughs> อารมณ์ร้อนตังค์ เฮ้ยมันเป็นไรวะพวกมึงมึงกระตุกเหรอ
จริงหล่อที่สุดเลยนะ
เออ มันกระตุกเฮ้ย พวกมึง อะไรวะนะ ไม่ไหวแล้วนะ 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 ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเชียบดีช็อกกา สะดุดยังหายยังอุ้ยพี่มันสะดุดอีกแล้วว่ามันเป็นอะไรวะ เฮ้ยหน่อยแล้วนะ ทำไมดำกับพี่อย่างนี้
จัดการแข่งขันมวยระหว่างหัว
ทำไม เออ ทำไมดำกับพี่อย่างนี้นี่ ทำไมถึงจะทีมกายถูกนี่พี่ทำอะไรผิดเดี๋ยวพี่ปรับ bitrate ให้มันต่ำๆเลย อ่าพี่ปรับ bitrate สองพันห้าอันนี้กระตุกอยู่หรือเปล่า ดูจิ มันเป็นส้งติ่งอะไรวะกูไม่ไหวแล้วนะเว้ย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วนะ
หีหอม หีอร่อย หีอร่อยมากเลย
กดแล้วครับ ไม่เด้งหน้าไรมาเนี่ยให้ใส่ชื่อใส่ข้อความผมงงมาก
โอ้โห
แถมมีให้ใส่เบอร์ด้วยโคตรดูดตังอย่าหาทำนะทุกคน
เฮ้ย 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 ลืมเอาหน้าจอโดเนทไปที่หน้าพิมพ์ <laughs> เฮ้ยเอาใหม่ดิเดี๋ยว เดี๋ยวโทษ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 พี่พี่ลืมเอาจอโดเนทไปไม่ในหน้าพูดคุยโทษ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  เฮ้ยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยโดเนทมาใหม่เลยอันนี้โดเนทใหม่เลยโอ้โห โดเนทใหม่เลยอันนี้ พี่ลืมพี่ลืม อันนี้ต้องใหม่แล้วนะครับ เออ เอ้ยไม่ได้แล้วอันนี้ โดเนทใหม่หน่อยครับ
เน็ตดีอะไรขนาดนี้
เอ้ยมันกระตุกอ่ะเออพี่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 เดี๋ยวพี่ลองรีเน็ตอีกรอบได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองรีเน็ตรอบหนึ่งนะอันนี้โทษทีนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองรีเน็ตใหม่มันมัน สะดุดกระตุกพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเว้ย เออ แต่เน็ตพี่เขียวนะอันนี้
ดูตั้งทางอ้อม
อืม ดูตังทางอ้อมอ่ะเปล่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดีรีเน็ตแป๊บนึงนะเผื่อเผื่อมันจะดีขึ้นเฮ้ยอย่าเพิ่งโดมานะอย่าเพิ่งโดมานะแป๊บแป๊บไม่เห็นอ่ะอ่ะอันนี้มายังอันนี้อันนี้มายังโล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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมายังอันนี้เว้ยเหมือนเดิมเลยว่ะพวกมึงเออเป็นเหมือนเดิมเลยเอออันนี้มายังอันนี้หายยังหายยังฮัลโหลเหมือนเดิมเลยเย้ยโอ้เชี่ย what จิตหงุดเงี้ยวเลยวะอ่ะอันนี้มายังอันนี้ได้ยังได้ไหมก็สะดุดเหมือนเดิมนี่หว่าเวนเออ <laughs> ก็สะดุดเหมือนเดิมเลยพวกเราทำไงอ่ะนี่อะไรวะเนี่ยถ้าพี่ลงธีมขึ้นใหม่มันจะเป็นเหมือนเดิมป่าวะเออพี่กลัวเป็นเหมือนเดิมอ่ะลงขึ้นใหม่ป้าสายดูดเขาส่งจริงอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวแล้ววะต้องจิตบุญเงี้ยววะเย็ดเปียดอันนี้หายยังอันนี้อันนี้หายไหม <laughs> เฮ้ยหายยังอ่ะอันนี้หายยังหายยังฮัลโหลหายยัง หายแล้วนะโอ้กระตุกอีกโอ้ยเฮ้ยมึงเป็นไรวะโอ้ยเฮ้ยมึงเป็นไร ตัวเลย โอ้ย แม่ หงุดหงิดเว้ย เฮ้ยเอ้ย
ไลฟ์บอกว่าไปนอนเถอะ
โอ้ยนอนบ้าบอบออะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ อ้าว สัตว์แล้วกล้องไม่มาหน้านี้ด้วยเวน ของดีจริง เออแม่ง มายังอันนี้ เออสับไปสับมา ถ้ามันสะดุดอ่ะทำไงอ่ะ พี่ต้องลง stream ขึ้นใหม่ปะ <laughs> เออพี่ลง stream ขึ้นใหม่ปะ ไม่ไหวว่ะน้อง พี่ไม่ไหวว่ะพี่เริ่มรอแล้วว่ะน้อง <laughs> ไม่มันสะดุดจัดเลยว่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรวะ ไม่รู้มันสะดุดอ่ะ อืมเน็ตก็เขียวเลย งง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลอง ลองใหม่ไหม เนาะ เออลองใหม่ลองใหม่ นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บแป๊บ เออเออมาใหม่มาใหม่ ลองลองลองดูสิอันนี้ เออเดี๋ยวมาใหม่นะ